ไปดูน้ำพุเต้นระบำที่ iconsiam กัน ซึ่งท่าเรือก็จะอยู่ใกล้กับที่พักของเรามากๆ เพียงออกจาก River City แล้วเลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอท่าเรือ แล้วเดินเข้าไปอีกนิดเนี่ย ก็จะเจอที่ซื้อตั๋วแล้ว ค่าซื้อตั๋วก็คนละ 6 บาทเท่านั้น ได้ตั๋วมาแล้วก็รอเรืออีกประมาณ 10 นาที เรือมาแล้วเราก็ขึ้นเรือกันเลย แต่จริงๆ มันก็แค่อยู่ตรงข้ามนะ วิวแม่น้ำตอนเย็นๆ ดีมากๆเลย ถึง iconsiam แล้วเราก็เข้าไปกันเลย โห คนมารอดูโชว์เนี่ยเยอะมากๆ โชว์เริ่มแล้วอลังการสมการรอคอยมากๆเลย บางคนก็มากับเพื่อน หรือบางคนเนี่ยก็มากับแฟน คนเหงาๆแบบเราก็ต้องมาคนเดียวสินะ แต่ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าที่นี่เนี่ยลมแรงมากๆ ถ้าไม่อยากตัวเปียกเนี่ยก็ถอยห่างๆเลย โชว์จบแล้วก็นั่งเรือข้ามกลับฝั่งไปโฮมสเตย์ของเรากันเลย คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ก็อย่าลืมติดตามไว้นะ บ๊ายบาย